ฟีฟ่าแฟร์เพลย์นะครับเพลงเปิดฟุตบอลนี่ลงสนามไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จัดไป ขอต้อนรับนะครับ เชียร์วันสถาปนากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบ62 ปีครับ ที่สนามฟุตบอล กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่3ครับ พันตำรวจโทธนพลเท้าหนูครับ รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน23ครับท่านเตรียมพร้อมลงสนามแล้วครับถ้าใคร โชว์ฟอร์มไม่เข้าตาก็เตรียมตัวครับอะไรชั้นดีรออยู่ข้างสนาม อยู่ในชุดสีเหลืองครับฝ่ายอำนวยการ รวมมาทั้งหมดแหละครับทั้งน้องใหม่น้องเก่าพี่ยากับ เจ้ามอสโอ้ยนี่จากกบกีฬาและบันเทิงศูนย์หน้า เขี่ยบอลครับไปอยู่ที่เจ้าเบิร์ดจากงานข่าวโอ้ยเบิร์ดมาให้ไอ้บอยสุภชัยวงศ์สวัสดิ์โอ้ปาดี้ครับนี่ครับ quarterback ของ บัฟฟาโลที่เจ้าโก้พลวัฒน์ศรีคาม เกิดชัยมีชัยครับเกิดชัยนี่วิ่งไม่ได้ครับต้องยืนจ่ายอย่างเดียวตัวนี้ ให้ไปที่เจ้าบอยไปที่ผู้หมวดพระอุ่นสมบัติครับนี่รองสารวัตรการเงินของเราปล่อยบอล ให้ผ่านผู้หมวดพงศกรหมวดบอมครับอยู่ที่เจ้าเบิร์ด ล็อกบอลนิดนึงครับโอ้ลูกนี้จะยิงไกลโอ้ จะลองไอ้บัตรสักหน่อยครับสมบัติผู้พันแลนครับ วิเวศเติมขึ้นมาช่วยวิเวศแตกไปไอ้ครับโอ้ ผู้กองนิชพลบอกว่าไม่ไหวครับ สภาพไม่เหมือน20 ปีที่แล้ว เดินสายเตะบอล จนไม่มีเวลาทำงานแล้วเจ้าบอยสุภชัยเนี่ย มาที่พลวัตโอ้ย เปิดบอลโด่งขึ้นมา เก่งกาจเงินปิงครับไอ้นี่มาจากแม่สายเชียงราย กำจัดการออกมาเอาบอลลงสวยครับพลวัตเจ้าโก้โอ้ใช้ความเร็วสปีดหนีไปแล้วพลวัตสีคำเอาบอลไปแล้วพลวัตเจอกับเจ้าตั้มธนุศักดิ์นี่ ธนุศักดิ์ยังเก่าครับเล่นง่ายๆให้มาที่วิเวศละวิวันเคาะเข้ากลางไปเสียบอลให้กับเจ้าบอยเคาะไปที่เจ้าเบิร์ดเคาะกันบอยกับเบิร์ด บอลมาที่เจ้าเบิร์ดบอลไปที่บอยโอ้ลูกนี้ ผู้หมวดไพรัต ให้มาที่ป๋าดีพรีเมียร์ลีก นี่พรีเมียร์ลีกครับโอ้ เมื่อคืนก็ดีหน่อยครับเมื่อคืนเข้า ลายครับ เห็นมาเยอะแล้วไปไอ้ที่หมดโอ้ ไม่มีครับของ101 2 3ไม่รู้ไปไหนหมดอยู่ในชุดพิรุณมั่งชุดพิราบมั่ง ไม่มีไม่ได้มาตีบอลครับวันนี้ปฐมสามเงินให้มาที่ ที่ตะบนเปิดมาโอ้ลึกไปครับสุริยันนักตะกร้อครับนี่ ลูกพี่ไม่อยู่ครับลูกพี่ไปคัดตะกร้ออยู่บช ลูกพี่โจ เจ้าเบิร์ดเติมขึ้นไปไม่ผ่านเจ้าบอย ให้ไปที่ผู้หมวดพงศกรอรบุญผู้หมวดบอมแทงไม้ครับผู้กองสุปยันโอ้ลูกนี้ไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนครับ จำกัดบุญตา เปิดออกมาให้กับพลวัตเอาบอลลงสวยครับจังหวะนี้จะหลบเจ้าเบอร์เจ้าตั้มไปแล้ว เจ้าตั้มก็วิ่งดูเบอร์ข้างหลังให้มาที่มอดมอดจับบอลไม่ผ่านผู้หมวดสุริยะ มอดให้มาที่เคาะไปด้านซ้ายเติมขึ้นมา เปิดบอลมาจอนหลังให้กับผู้หมวดแปรัตไปกับเจ้าเวิร์ดยิงโอ้ นี่ครับไอ้หนุ่มจากแม่สายครับนี่คนนี้ เดินมากับบอยสุภชัย ล็อกนิดนึงนี่ หลอกกองหน้าเฉยเลยครับ เอฟอัตพล มาที่เจ้าเบิร์ดเจ้าเบิร์ดมองเห็นแล้วไปแล้วปีกขวาพลวัตศรีคามเจ้าโก้ พลวัตศรีคามมองไปที่ตรงกลาง ไม่โยนครับไหลไหมครับผู้กองผู้หมวดไพรัตให้เป็นเจ้าเอฟ พอบอลมาโอ้ยให้เพื่อนยิงแต่ละลูกดูมันทำ ในการผู้กลับขึ้นมาให้เจ้าเอฟอัตพลพลิกบอลมามองมาทางขวาเปิดไม้กับเจ้าโก้พลวัต เกี่ยวบอลลงพื้นพลวัต จะยิงไหมยิงนึกว่าโอ้ลูกนี้ ลูกละตีเปิดกันนิเวศโอ้ยนิเวศทำไมไม่ยิง พลวัต ที่การสูงกับบอยมาแล้วปารีครับโอ้ ลูกนี้ครับโดนไหมไม่มีธงล้ำหน้าสุทธิพงษ์แปะโอ้ย
บ่ไปยังบ่ไปยัง
โอ้มาให้มาที่เจ้าเอฟเจ้าเอฟทำอะไรเอฟเจ้าเอฟ
หลังมีสองคน
เจ้าเอฟก็เสียบอลเหมือนเดิมครับยังใช้ตัวบังบอลเปิดมาหน้าประตูเก่งกาจก็สกัดออกไปเจ้ามอดยังบังอยู่ บอลจังหวะนี้มาที่กลางครับมีไหมกองหน้าเติมขึ้นมาทำประตูพอลงแมงลงนี่โอ้ จากสมเด็จพระเทพครับปั่นไปถึงชะอำมาแล้วเจ้าโก้พลวัตสีคำพลวัตปั่นอีกแล้วปั่นบุบดปั่นโอ้ย ยังไม่ยิงครับยังไม่ยิงเพราะฉะนั้นไอ้โอ้โหสปีดเป็นเอาบอลแต่วันนี้ยังได้บอลอยู่ครับ ประหยัดดีครับอย่าเอาบอลแกยากครับผู้กองประหยัดนี่ไปบอลไม้กับผู้กองนิจพลนี่กัปตันกลับตัวได้หาจังหวะยิงได้บอลแต่บอลมาให้กับผู้สนธยาบอลโอ้ แนวนักเตะจากเหนือครับนี่ ผมเปิดไปแล้วประตูเข้าหัวเลยเอาอันนี้สุริยันบุญลูกการมาอยู่ที่